ทุกท่านเคยเล่นเกมซีรีส์โกเอมอนกันไหมครับ คนยุค เก้าสิบ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเคยจับกันมาบ้างแหละนะ คือซีรีส์นี้นะฮะเกมมันสนุกมากเลยนะ ทั้งภาพกราฟิกก็สวย ตัวละครก็มีเอกลักษณ์ที่ใครๆก็รู้จักก็เพราะมีต้นแบบมาจากคนจริงอะนะ ระบบการเล่นก็เรียบง่ายแต่โดดเด่น ก็ไม่แปลกที่ถ้าเกิดมันสนุกขนาดเนี้ยจะทำให้ซีรีส์นี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันดังมากเลยนะ โดยเฉพาะช่วงยุคเครื่องเกม super famicom บางคนบอกเลยนะว่าโอ้โหจะมาสู้กับมาริโอตอนนั้นได้เลยนะนั่น แต่ทว่าทั้งๆที่สนุกมากนะขายก็ดีคนก็ชอบเยอะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเกมซีรีส์โกเอมอนเนี่ยความนิยมนี่หายเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็แทบจะสูญพันธุ์ไปจากสารระบบการรับรู้ของผู้คนแล้วเผลอๆนี่เด็กรุ่นใหม่นี่คงจะไม่รู้จักกันแล้วด้วยซ้ำเพราะงั้นเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่านะฮะว่าเกมซีรีส์นี้มันเป็นอะไรยังไง และทำไมความนิยมมันถึงได้ตกลงจนแบบหายไปเลยขนาดนั้นนะฮะเกมซีรีส์โกเอมอนนะครับก็เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดหก มาในรูปแบบเกมตู้อาร์เคดโดยใช้ชื่อว่ามิสเตอร์โกเอมอนผู้ผลิตก็คือบริษัทโคนามิเกมก็จะเป็นแนวแอคชั่น side-scrolling เดินตะลุยด้านข้างไปเรื่อยๆ โดยดีไซน์หน้าตาตัวละครที่ชื่อโกเอมอนเนี่ยก็ได้ต้นแบบมาจากอิชิกาวะ โกเอม่อนจอมโจรชื่อดังในตำนานของชาวญี่ปุ่น ซึ่งดีไซน์เวอร์ชันนี้ก็จะเห็นว่าค่อนข้างคล้ายกับโกเอมอนที่เราอาจจะเคยเห็นเห็นกันมาในหนังสือประวัติศาสตร์หรือภาพยนตร์นะฮะที่จะมีความหน้าบึ้งๆแต่งหน้าแบบคาบุกิหน่อยๆนะเสร็จแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดหก เดียวกันเนี่ยเขาก็ port เกมนี้มาลงเครื่องคอนโซลอย่าง Famicom แล้วก็ใช้ชื่อภาคว่ากัมบาเรโกเอมอนคาราคุริโดจูแต่อืมถึงจะบอกว่า port นะแต่ด้านกราฟิก visual gameplay เนี่ยเขาก็ arrange ใหม่หมดเลยนะซึ่งภาคนี้นะก็รูปแบบการเล่นก็จะเป็นเกมแอคชั่นที่ให้เราบังคับตัวละครแบบ side-scrolling ที่บางฉากเนี่ยก็สามารถเดินแบบ vertical ได้ เราก็ไล่เก็บเหรียญเงินที่อยู่ตามฉากต่างๆมาปาอัดใส่ศัตรูรวมถึงพวกกิมมิคตามฉากต่างๆเนี่ยเพลงอะไรงี้นะฮะก็สื่อถึงความเป็นโกเอมอนออกมาได้ดีมากๆส่วน gameplay เนี่ยก็เล่นสนุกตามยุคสมัยนั่นแหละแล้วมาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับทางค่ายโคนามิเนี่ยพอเห็นว่าภาคแรกความนิยมใช้ได้เลยนะเนี่ยก็เลยออกโกเอมอนภาคสองตามมายังลงที่เครื่อง Famicom เหมือนเดิมใช้ชื่อภาคแบบห้วนๆเลยว่ากัมมาเรโกเอมอนสองโดยภาคนี้จุดเด่นก็คือมีตัวละครใหม่ที่ชื่อเอบิสุมารุคู่หูของโกเอมอนโผล่มาเป็นครั้งแรกแต่นอกนั้นเนี่ยก็แทบจะเหมือนภาคแรกแบบโคลนนิ่งกันมาเลยแล้วมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะก็มีเกมโกเอมอนภาคพิเศษที่ชื่อโกเอมอนไกเดนออกมาซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเป็นแนว อาร์ พี จี เต็มรูปแบบเลยนะแบบพวก Dragon Quest เลยนั่นแหละและภาคไกเดนเนี่ยนะครับถึงจะไม่ใช่แนวแอคชั่นแบบเดิมแต่ก็ได้รับความนิยมเพราะว่าให้รสชาติที่เป็นแนวไซไฟอิงประวัติศาสตร์ที่มีความตลกขบขันผสมกันมาอย่างลงตัวแถมเป็นภาคแรกที่มีตัวละครหญิงที่ชื่อยาเอะจังโผล่มาด้วยจึงทำให้ซีรีส์โกเอมอนเนี่ยนะครับจะทั้งภาคหนึ่งภาคสองรวมถึงไกเดนเนี่ยก็ช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้กับซีรีส์เนี้ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวจนเข้าสู่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะฮะก็จะเป็นช่วงเวลาที่สิ้นสุดยุคเครื่องเกม Famicom แล้วก็มาสู่ยุคเครื่อง Super Famicom ซึ่งยุคเครื่องซูเปอร์นี่แหละถือว่าเป็นยุคทองยุครุ่งเรืองสุดขีดของซีรีส์โกเอมอนเลยโดยภาคแรกที่ลงเครื่องซูเปอร์เนี่ยก็คือภาคที่ชื่อกัมมาเรโกเอมอนยูกิฮิเมะคิวชูซึเอมากิซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากภาคเก่ามากนะที่ฉากไหนเน้นแอคชั่นเนี่ยก็จะเป็น side-scrolling เต็มรูปแบบฉากไหนเน้นสำรวจพูดคุยเนี่ยก็จะสามารถเดินแบบ vertical แบบนี้ได้แต่ด้านกราฟิกเนี่ยถือว่าพัฒนาแบบชัดเจนมากเลยนะสีสดสวยเลยแถมดีไซน์หน้าตาโกเอมอนเนี่ยก็เริ่มจะมีความเป็นการ์ตูนมากขึ้นกว่าของเดิมแล้ว ก็คือเริ่มเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะฮะ และด้วยความที่ซีรีส์เนี้ยก็ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยก่อนพอสมควรแล้ว พอพัฒนาขึ้นหลายๆจุดแบบเนี้ยแถมยังมีลูกเล่นใหม่ๆ เช่น เล่นพร้อมกัน สอง คนได้ ขึ้นขี่กันแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งสมัยนั้นนะครับเกมแอคชั่นแบบนี้หายากอยู่นะ ที่จะเล่นได้พร้อมกัน สอง คน ขนาดมาริโอเล่น สอง คนยังต้องสลับกันเล่นเลย ก็เลยทำให้ยอดขายภาคนี้ระเบิดทะลักแตกเลยนะฮะ เพราะขายได้ถึงหนึ่งล้านห้าแสนชุด ซึ่งก็สามารถเรียกว่าเป็นซีรีส์ฮิตได้แล้วแหละ แล้วมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ซีรีส์โกเอมอนของเครื่องซูเปอร์เนี่ย ก็ได้ออกภาค สอง ซึ่งภาคเนี้ยก็ได้รับการขนานนามว่าเป็น masterpiece ที่ดีที่สุดของซีรีส์นี้เลย แล้วก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นภาคที่คนไทยเคยเล่นกันเยอะที่สุดเช่นกันนะฮะ ก็คือภาคที่ชื่อกัมบาเลโกเอม่อน สอง คิเตเลสึโชกุนมากิเนส ที่ภาคแรกก็ว่ากราฟิกใช้ได้แล้วนะ มาภาคเนี้ยสวยขึ้นอย่างคนละเกมเลย มีการปั้นตัวละครใหม่หมด รูปแบบการเล่นก็สนุกมากนะ มีรถมีเครื่องยนต์ต่างๆให้ขี่ บางด่านเนี่ยก็เพิ่มความไซไฟเข้ามา ให้มีรูปแบบการเล่นเป็นเหมือนมินิเกมที่แตกต่างจากการเล่นปกติ เช่น ให้เราบังคับหุ่นยนต์ต่อสู้กันอย่าง Super Robot แบบนี้ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเรียกว่ามีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ในภาคนี้เยอะมากๆ และก็ดีมากๆเลย ตัวละครก็มีให้เลือกเล่นถึง สาม ตัว เนื้อเรื่องก็สนุกเพลินๆ มีความ comical พอสมควร คือต่อให้ไม่เคยเล่นนะ แต่แค่เห็นภาพกับ gameplay เนี่ยเรายังพอเดาออกเลยว่ามันสนุกแน่ๆ และภาคสองนี่นะครับก็ทำยอดขายได้อย่างบ้าคลั่งที่สุดของซีรีส์นี้เลยก็คือขายไปได้ สอง ล้านชุด จึงทำให้เกมซีรีส์โกเอมอนนะฮะสถาปนาตัวเองเป็นซีรีส์เรือธงอย่างสมบูรณ์แบบของค่ายโคนามิไปแล้ว เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยบางคนบอกเลยนะว่านี่มันเกือบจะไปเทียบเคียงสู้กับซีรีส์ตำนานอย่างมาริโอได้เลยนะเนี่ย และด้วยความนิยมของภาคสองนะฮะโคนามิก็ไม่รอช้าในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถัดมาเนี่ยก็ออกเกมโกเอมอนภาค สาม ที่มีชื่อว่ากัมบาเรโกเอม่อน สาม ชิชิจูโรคุเบโนคาราคุริมังจิกะทาเมะต่อเนื่องออกมาทันที และด้วยความที่ภาคสอง masterpiece มากเนี่ยก็ทำให้ภาคสามเนี่ยได้อานิสงส์ทำยอดขายไปได้ถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนชุด เรียกว่าเป็นยอดขายที่แบบว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนซีรีส์เนี่ยก็คงดีใจที่เกมขายได้เยอะ ส่วนโคนามิเนี่ยก็คงนอนสบายยิ้มได้แล้วก็คงคิดว่าโอ้สบายกูละได้ซีรีส์คู่บุญประจำค่ายกินไปได้ยาวๆแล้วเว้ย แต่แต่ว่าจู่ๆนะครับเกมภาคต่อของซีรีส์โกเอมอนหลังจากภาคสามเป็นต้นมาเนี่ยจู่ๆนะยอดขายมันก็ตกลงแบบวูบเลยนะฮะวูบแบบวูบร่วงไปอย่างกับพวก shitcoin ในเหรียญคริปโตเลยนะฮะโดยภาคที่ต่อจากภาคสามเนี่ยก็คือภาคที่ชื่อกัมมาเรโกเอมอนคิราคิราโดจูโบคุกาดันซานินาตาลิยูแปลไทยคร่าวๆว่าเหตุผลที่ผมเป็นนักเต้นวงเล็บเปิดจำชื่อภาคนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปพูดต่ออีกหลายทีเลยวงเล็บปิดออกขายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ลงที่เครื่องซุปเปอร์เหมือนกันแต่ทำยอดขายได้เพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นคือแม่งล่อหายไปจากภาคสามไปเป็นล้านกว่าชุดเลยนะภาคถัดมาลงเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ชื่อภาคว่ากังมาเรโกเอมอนเนโอโมโมยามะบาฟุคุโนโอโดริที่กราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็อุตส่าห์อัปเกรดเป็นสามมิติตามยุคสมัยแต่ก็ทำยอดขายได้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ชุดในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ภาคที่ชื่อกังมาเรโกเอมอนเดโลเดโลโดจูโอบาเกะเทนโคโมริลงบนเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ เหมือนกันที่คราวเนี้ยภาคที่แล้วขายไม่ค่อยดีเพราะว่าทำมุมกล้องเป็นสามมิติหรือเปล่าก็เลยกลับไปเป็น side scrolling แบบสมัยก่อนแต่ก็ทำยอดขายได้แค่ หนึ่งแสน นหนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้น หรืออีกภาคหนึ่งลง พี เอส วัน ในเวลาใกล้ๆกัน ชื่อภาคว่าคุรุนาระโคยอายาชิเกะกะโนคุโรยคาเกะก็เป็นสามมิติเต็มตัวเลยนะเนี่ยโอ้โคตรเจ๋งเลยอ่ะแต่ก็ขายได้แค่ แปดหมื่น ชุด เรียกว่ายิ่งออกใหม่นะฮะยอดขายก็ยิ่งหดลงเรื่อยๆแบบน่าปวดหัวมากเลยนะพอเป็นแบบนี้คนก็สงสัยสิครับว่าเฮ้ยนี่มันเกิดบ้าอะไรกับซีรีส์นี้เนี่ยคือมันเป็นเกมที่มีจุดสุดยอดจุดสูงสุดในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่เครื่อง Super Famicom ที่แบบใครๆก็รู้จักใครๆก็เคยเล่นเคยชอบเป็น masterpiece ของโคนามิเลยแต่ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ปีเองนะความนิยมยอดขายเนี่ยก็ลดฮวบฮาบแบบกู่ไม่กลับเลยและอะไรบ้างล่ะที่ทำให้ซีรีส์นี้นะฮะจู่ๆความนิยมก็หายไปแบบนั้นถ้าเราลองไล่สอบสวนดูเนี่ยที่เราสัมผัสได้เลยก็คือภาคที่จู่ๆยอดขายก็ลดลงอย่างจงหนักเป็นล้านชุดเลยเนี่ยก็คือภาคที่ชื่อเหตุผลที่เป็นนักเต้นภาคที่ต่อจากภาคสามที่ผมวงเล็บให้จำไว้นั่นแหละซึ่งถ้าเกิดเราดูแค่ยอดขายเนี่ยเราอาจจะคิดว่าภาคนี้มันแย่อะไรหรือเปล่าก็เลยทำให้ยอดขายลดลงแต่จริงๆแล้วภาคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้ภาคเหตุผลที่เป็นนักเต้นเนี่ยยอดขายร่วงก็คือภาคสามภาคก่อนหน้านี้ต่างหากนะฮะซึ่งภาคสามเนี่ยนะเป็นภาคที่ต่อยอดความสำเร็จมาจากภาคสองก็เลยขายไปได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านชุดแต่กลายเป็นว่าภาคเนี้ยจู่ๆเกมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสไตล์การเล่นที่แบบจู่ๆก็เปลี่ยนเฉยจากแนวแอคชั่น side scrolling ที่เราเห็นเห็นกันมาไปเป็นแนวแอคชั่น adventure อาร์ พี จี เดินได้สี่ทิศทางโดยมี puzzle ตามฉากต่างๆให้แก้มากมายซึ่งจากที่หลายๆคนได้เล่นเนี่ยทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเกมภาคนี้สงสัยได้รับแรงบันดาลใจอย่างเอ่อล้นมาจากเกม The Legend of Zelda A Link to the Past ที่ได้รับความนิยมทะลักเดือดอยู่ในตอนนั้นแง่ๆบางคนก็แซวว่าโอ้โหนี่มันเซลดาของค่ายโคนามิชัดๆและทีนี้พออยู่ๆเปลี่ยนแนวทางการเล่นแบบนี้นะครับก็มีบางจุดที่ยังไม่สมดุลหรือยากเกินไปเช่นบาง puzzle เนี่ยก็ยากมากถ้าไม่ดูคู่มือนี่ไม่ผ่านเลยนะแถมอาจจะน่าเบื่อหรือน่าผิดหวังสำหรับผู้เล่นบางกลุ่มโดยเฉพาะเด็กๆที่ก็บอกกันว่าเออพวกมึงจะเปลี่ยนทำไมวะเอาเป็นแค่แอคชั่นแบบเดิมๆก็ดีแล้วแท้ๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงภาคนี้จะมีเสียงแตกบ้างแต่เอาจริงๆพวกรีวิวต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยด้วยซ้ำคนที่ชอบแนวแอคชั่น อาร์ พี จี เนี่ยก็ชอบภาคนี้แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพวกแฟนๆที่ตามเกมนี้มาอย่างยาวนานน่ะก็รู้สึกตกใจกับการเปลี่ยนแนวของซีรีส์นี้จึงทำให้มีคนจำนวนมากนะฮะเริ่มคิดแล้วว่าเอกูควรจะซื้อภาคต่อไปดีไหมเนี่ยเกิดภาคต่อไปมันเปลี่ยนแนวอีกจะทำไงอ่ะซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้ยอดขายภาคที่ต่อจากภาคสามเนี่ยตกลงไปแล้วก็ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสไตล์ gameplay นะอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาคต่อมายอดขายร่วงหนักก็คือช่วงเวลาที่ขายของภาคนี้ต้องใช้คำว่าซวยเลยละกันเพราะภาคเหตุผลที่เป็นนักเต้นเนี่ยนะฮะจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เดือน สิบสอง ซึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยนะฮะเป็นปีที่มีผลงาน masterpiece ที่แค่ฟังชื่อก็ร้องโอ้โหซีดกันออกมาบานตะไทยแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Chrono Trigger Donkey Kong สอง Trial of Mana สาม Romancing Saga สาม Dragon Quest หก Tales of Phantasia รวมถึงบางเกมที่ดังในญี่ปุ่นแต่คนไทยอาจจะไม่คุ้นเช่น Tengai Makyou Zero หรือเกม Furai no Shiren ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนะฮะก็เป็นเกมเทพทั้งนั้นแถมหลายเกมเนี่ยก็ออกในช่วงปลายปีก็คือจะวางขายช่วงคริสต์มาสเพื่อโกยเงินนั่นแหละเพราะงั้นต่อให้คุณรักโกเอมอนขนาดไหนเนี่ยแต่ด้วยความที่เด็กยุคนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกซื้อเกมได้ไม่กี่เกมนะก็ไปลงทุนกับเกมที่โหดๆเกมอื่นดีกว่าแล้วก็ตังค์หมดไม่มีตังค์ไปซื้อโกเอมอนเรียกว่า timing โคตรซวยสุดๆรวมถึงอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ภาคเหตุผลที่เป็นนักเต้นแย่ก็คือ จู่ๆภาคเนี้ยเขาก็เอาเลขภาคออกนะฮะก็คือแทนที่จะใส่ไปว่าโกเอม่อนสีอะไรก็ว่าไปนะจู่ๆก็เอาเลขภาคออกไปเฉยคือโอเคว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่เอาเลขภาคออกเนี่ยมันจะทำให้ขายไม่ดีด้วยหรอแต่คือสำหรับเกมซีรีส์อย่างโกเอม่อนเนี่ยนะครับการมีเลขภาคกำกับไว้เนี่ยมันก็พอจะบอกคนเล่นคนซื้อได้ว่า genre ของเกมมันมันจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ซีรีส์โกเอม่อนเนี่ยก็เคยออกภาคพิเศษที่ชื่อไกเดนมาในสมัย famicom เพราะงั้นบางคนก็อาจจะคิดว่าภาคที่ไม่มีเลขชื่อเนี่ยอาจจะเป็นภาคพิเศษหรือคนที่ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะนึกว่าเป็นคนละเกมก็เลยอาจจะไม่สนใจทั้งที่ภาคเหตุผลที่เป็นนักเต้นเนี่ยอุตส่าห์กลับไปทำแบบดั้งเดิมแท้ๆหลังจากมีคนโวยวายในภาคสามไปแล้วทีนี้เนี่ยภาคที่ออกมาหลังจากภาคสามเนี่ยก็ยอดขายดิ่งลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะก็คือแบบจะตายแล้วอ่ะทางโคนามินะฮะก็ได้ออกเกมโกเอม่อนออกมาภาคหนึ่งที่ออกมาเป็นเหมือนท่าไม้ตายจบชีวิตซีรีส์ตัวเองให้คราวเนี่ยตายสนิทแบบไม่ต้องฟื้นเลยก็คือภาคที่ลง พี เอส วัน ที่ชื่อกัมบาเรโกเอม่อนคุรุนาระโคยอายาชิเกกะโนคุโรยคาเงะในปี หนึ่งเก้าเก้าแปดคือโดยปกติแล้วนะครับเกมซีรีส์โกเอมอนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะสร้างโดยโคนามิสาขาโอซาก้าแต่ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฮาร์ดแวร์พอดีจาก Super Famicom มาเป็น Nintendo หกสิบสี่ และ Sony เนี่ยก็มีออก PlayStation วัน ออกมาด้วยและเพื่อจะรักษาโมเมนตัมพร้อมกับฟื้นความนิยมของซีรีส์โกเอมอนบวกกับกูจะแดกแม่งทุกภาคส่วนของการตลาดเลยเนี่ยนะทางโคนามิสาขาใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็เลยให้พวก Developer ในหลายๆสาขาเนี่ยกระจายทำเกมโกเอมอนลงหลายๆเครื่องแม่งพร้อมๆกันไปเลยคือลงทั้ง Nintendo หกสิบสี่ PlayStation วัน ไปจนถึง Game Boy และทีนี้ภาคที่ทำลง พี เอส วัน เนี่ยทีมที่ทำก็ไม่ใช่โคนามิโอซาก้าแต่ดันไปเป็นโคนามินาโกย่าแทนซึ่งโคนามิสาขานาโกย่าเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงและก็ประวัติศาสตร์ทำเกมห่วยแตกเยอะมากอย่างเช่นเกม Castlevania Legend ที่ลง Game Boy ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็แย่เกมที่ชื่อ Power Pro จี บี ของปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นี่ก็ห่วยเหมือนกันแถมทางสาขานาโกย่าเองเนี่ยก็เคยทำเกมโกเอมอนลงเครื่อง Game Boy มาด้วยนะชื่อภาคกัมมาเรโกเอมอนคุโรฟุเนโทโนนาโซในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ทั้งระบบกราฟิกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับต่ำสุดที่จะเป็นไปได้เลยคือแย่กว่าสมัยตอนเป็น Famicom เลยด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือโคนามินาโกย่าเนี่ยนะฮะเขาบอกกันเลยนะว่าอยากจะเกิดมาเพื่อทำลายล้างโคนามิจากภายในเลยนะทำไมบริษัทใหญ่ๆอย่างโคนามิเนี่ยถึงมีสังกัดที่ทำเกมแย่ออกมาแบบนี้ด้วยอะอะไรแบบนั้นเลยทีเดียวนะฮะและพอทางสาขาเนี่ยมาทำโกเอมอนลง พี เอส หนึ่ง เท่านั้นแหละก็ทำให้ภาคนี้นะครับคุณภาพออกมาโคตรแย่กราฟิกเนี่ยคือแย่มากๆเลยนะคือขนาด พี เอส วัน เปิดตัวที่ญี่ปุ่นมาร่วม สี่ ปีแล้วแต่กราฟิกเนี่ยอย่างกับเกมช่วง prototype คุณภาพของภาพก็แย่ภาพก็มีขาดขาดหายๆด้วย polygon อะไรต่างๆเนี่ยก็บิดเบี้ยวเละเทะสุดๆฉากต่างๆก็ไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นที่โล่งเฉยๆสมดุลเกมก็มึนมากนะคือศัตรูลูกกระจอกทั่วไปเนี่ยก็เก่งผิดปกติมากต้องตีหลายทีกว่าจะตายคือแค่ลูกกระจอกเนี่ยต้องใช้เวลาหลายนาทีเลยถึงจะตบมันตายได้อะ พอทำเป็นสามมิติแต่มุมกล้องก็ไม่ดีอีก ตัวละครมีตั้งหลายตัวแต่ทุกตัวเนี่ยบังคับอะไรก็เหมือนกันไปหมด ก็คือพอเล่นไปได้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยหลายคนก็ปิดทิ้งแล้วอะเพราะมันน่าเบื่อมาก สิ่งดีๆในภาคนี้ก็คงจะมีแค่ สอง อย่างก็คือมีเสียงพากย์เป็น full voice แล้วก็มีการทำ opening ได้น่าสนใจดี แต่ภาพรวมก็คือห่วยสุดๆเลย ก็เลยทำให้ภาคนี้นะครับทำยอดขายไปได้แค่ แปดหมื่น ชุดเท่านั้น และที่ตลกร้ายอีกอย่างก็คือในวันที่โกเอมอนภาค พี เอส หนึ่ง ห่วยๆนี่ออกขายนะฮะ ในวันเดียวกันเนี่ยก็มีโกเอมอนอีกภาคที่ทำโดยทีมงานดั้งเดิมโอซาก้าออกขายที่เครื่อง เอ็น หกสิบสี่ ด้วย และเกมก็ดีเลยนะ แต่ส่วนแบ่งการตลาดเครื่องเกมตอนนั้นน่ะ พี เอส หนึ่ง ก็เยอะกว่ามาก เพราะงั้นหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้เล่นของภาค พี เอส หนึ่ง กัน แล้วก็คงจะประทับใจไม่รู้ลืมว่ากูจะไม่เล่นเกมซีรีส์นี้อีกแล้ว แล้วจากที่ฟังมาเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่า โอ้โห โคนามิสาขานาโกย่ามันแย่เลยมากเลยนะ Developer มึงแย่มากก็เลยทำให้ซีรีส์นี้จบสิ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทำเกมออกมาแย่อยู่นะ ก็คือทั้งเกม Castlevania Legend Power Pro จี บี โกเอมอนที่ลงเครื่องเกมบอยซึ่งก็ผลิตโดยโคนามินาโกย่าทั้งหมดเนี่ยมันวางขายในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นช่วงที่เครื่องเกมบอยนะฮะกำลังจะหมดยุคเพราะ พี เอส วัน กับ Nintendo หกสิบสี่นะมาแล้ว แต่อยู่ๆนะครับ Nintendo เนี่ยก็ได้ปล่อยเกมเทพออกมาเกมนึง ซึ่งไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะดังโคตรๆก็คือโปเกมอนภาคแรกอย่างภาค Red และก็ Green ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก มันก็เลยทำให้ตลาดเกมบอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงเนี่ยความนิยมก็พุ่งกระฉูดแตกเลยนะฮะ แล้วบริษัทต่างๆที่ทำเกมลงเกมบอยในช่วงนั้นน่ะก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้ไปด้วย แต่ปรากฏว่าค่ายโคนามิเนี่ยไม่มีเกมออกมารองรับในช่วงโปเกมอนบูมนี่เลย สาเหตุก็เพราะโคนามิเนี่ยไปวิเคราะห์ว่าเกมบอยมันล้าสมัยไปแล้ว แล้วก็กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ แต่พอโปเกมอนบูมมาแบบนี้นะฮะโคนามิสาขาใหญ่เนี่ยก็คิดแล้วว่าโอ้โห กูต้องรีบหาทางเอาส่วนแบ่งจากโปเกมอนบูมนี้ให้ได้ ก็เลยจะต้องทำเกมลงเกมบอยเยอะๆรวมถึงโกเอมอนด้วย แต่ทีนี้ทางทีมงานหลักที่ทำโกเอมอนสาขาโอซาก้านะครับก็ไม่ว่าง เขาก็เลยให้สาขาย่อยอย่างนาโกย่าเนี่ยรีบเร่งผลิตเกมโกเอมอนออกมาลงเกมบอยให้ทันแทน แล้วก็เป็นมาอย่างที่คาดนะฮะก็คือพอเกมโดนเร่งให้ทำเนี่ยคุณภาพก็แย่ แถมทีมเนี่ยก็ต้องมาทำภาคที่ลง พี เอส วัน ในเวลาห่างกันไม่ถึงปีอีก สุดท้ายภาคที่ลง พี เอส วัน เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันแย่มากนะฮะ ก็เลยทำให้ภาคเนี้ยกลายเป็นไม้ตายที่ finish ซีรีส์ตัวเองไปเลย คือต้องบอกว่าโคนามิตอนนั้นน่ะแกจะเอาทุกอย่างทุกทางเลยนะ เอาเป็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก จนถึงปี สองพันหนึ่ง เนี่ย ในเวลาแค่ ห้า ปีนะฮะ มีเกมซีรีส์โกเอมอนลงกระจายหลายเครื่องถึง สิบเอ็ด ภาคอะแล้วพอมีออกมาหลายภาคหลายเครื่องเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ทำให้แฟนเกมอะตามไปซื้อทุกภาคก็ไม่ไหวอะนะแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดมันสนุกทุกภาคเนี่ยยอดขายก็คงไม่ได้แย่อะไรมาก แต่แต่ว่าพอมีการใช้หลายทีมงานเนี่ยคุณภาพก็ไม่มีทางคงที่ แถมโดนเร่งโดนอะไรอีก ก็ทำให้เกมโกเอมอนแต่ละภาคนะฮะก็มีดีมีแย่สลับปะปนกัน แล้วคือคนเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มารู้ด้วยหรอกว่าสาขาไหนทำนะ เพราะงั้นถ้าเกิดแจ็คพอตไปเจอภาคห่วยๆโดยเฉพาะภาค พี เอส วัน เข้าไปเนี่ยก็เลิกตามซีรีส์นี้กันหมด คือแน่นอนแหละว่าหลังจากภาค พี เอส วัน เนี่ยก็มีออกใหม่มาอีกหลายๆภาคอยู่นะฮะ แถมมีหลายอันที่ก็สนุกเลยนะ เพราะมีการลองอะไรใหม่ๆ เช่นภาคที่ลง พี เอส ทู ตอนปี สองพัน ก็ทำ Opening เปิดอย่างกับแอนิเมชันดีๆเลย แถมเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรใหม่หมด หรืออันนี้ที่ก็ทำเป็นโกเอมอนอีกจักรวาลหนึ่งที่ดีไซน์เนี่ยก็อนิเมะดีๆสักเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายภาคเหล่านี้ยอดขายก็แตะแถวๆแค่ สามถึงสี่ หมื่นเท่านั้น และซีรีส์เนี้ยก็ไม่เคยไปถึงแสนเลยอีกตลอดกาลเรียกว่าหันพวงมาลัยผิดทีเดียวก็พังทั้งซีรีส์เลย ทีนี้พอเข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นมานะครับ เกมโกเอม่อนภาคใหม่เนี่ยก็ไม่มีออกมาอีกแล้วเพราะก็เจ๊งหมดเลย มีออกมาแค่แอปพลิเคชันบนมือถือเท่านั้น จนกระทั่งปี สองพันห้า เนี่ยก็ได้มีโกเอม่อนภาคใหม่ลงเครื่อง Nintendo ดี เอส ในชื่อภาคว่ากัมบาเล่โกเอม่อนโทไคโดจูโอเอนโดเทนคุริไคชิโนมากิโดยภาคนี้เขาก็มีสโลแกนมาแต่ไกลเลยนะว่า นี่คือภาคที่จะมาคืนชีพซีรีส์โกเอมอนอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เพราะเขาก็ให้ทีมงานเก่าๆที่เคยทำภาค Super Famicom ที่ขายดีสุดๆเนี่ยมาย้อนทำให้หมดเลย ก็คือเฮือกสุดท้ายแล้วกูขอจริงจังกับการคืนชีพซีรีส์นี้ให้ได้เลยอะและเกมก็ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ คือมีการใช้ลูกเล่น touch ของเครื่อง ดี เอส ได้สนุกเลย คุณภาพโดยรวมก็สูงมาก คะแนนรีวิวก็ใช้ได้ แต่ปรากฏว่าภาคเนี้ยก็ขายได้แค่ ห้าหมื่น ชุดเท่านั้น ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นยุครุ่งเรืองของเครื่อง ดี เอส เลยนะ การที่ขายได้แค่นี้ก็ถือว่าไม่ตามเป้าอย่างมาก คือมันคงจะสายเกินไปแล้วแหละสำหรับการจะคืนชีพซีรีส์นี้ แล้วพอหมดภาค ดี เอส ไปเนี่ยก็ไม่มีเกมโกเอม่อนออกมาอีกแล้วนะครับ เรียกว่าสูญพันธุ์อย่างแท้จริงแล้ว แถมพวกทีมงานที่เคยทำเกมโกเอม่อนทั้งหลายเนี่ยก็ลาออกจากโคนามิมารวมตัวกันเปิดค่ายใหม่ที่ชื่อ Good Feel ในปี สองพันห้า เพราะงั้นเราก็คงจะไม่ได้เห็นเกมซีรีส์นี้กันอีกแล้วตลอดกาลก็เป็นได้ อ่ะทีนี้ลองมาพูดถึงปัจจุบันนี้บ้างนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้ความคืบหน้าอะไรต่างๆของซีรีส์นี้เป็นยังไงบ้าง จากที่ตามๆข่าวมาเนี่ยนะ เราก็จะพอเห็นว่าค่ายโคนามิเองเนี่ย ก็กำลังพยายามฟื้นฟู ไอ พี ในอดีตของค่ายตัวเองอยู่นะ หลังจากไปจมกับปาจิงโกะมาอย่างยาวนานนะนะ เพราะงั้นถ้าเกิดเขาจะฟื้นคืนชีพซีรีส์โกเอมอนขึ้นมาก็อาจจะไม่แปลกหรอก แถมพวกคนที่เคยตามเล่นเกมนี้ปัจจุบันเนี่ยก็คงอายุ สามสิบสี่สิบ กันหมดแล้ว ถ้าออกมาใหม่ก็อาจจะมีคนซื้อเพื่อรำลึกความหลังก็ได้ อ้าวพี่ แล้วทีมงานที่เคยทำลาออกไปหมดแล้วทำไงอ่ะก็อาจจะทำโมเดลเดียวกับ Capcom ที่ทำ Rockman ภาค เก้า ก็ได้นะฮะ ที่เขาก็ให้ทีมงานที่เคยทำ Rockman เนี่ยมาทำแบบ outsource ส่วนตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแทน อีกทั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็มีไปจดโดเมนที่ชื่อ โกเอมอน ดอท คอม เอาไว้ด้วย ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีไปโผล่เป็น costume ในเกม Super Smash Bros. ก็อาจจะพอมีความหวังว่า Konami เนี่ยอาจจะกำลังทำอะไรกับซีรีส์นี้อยู่ก็เป็นได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรอหรือลุ้นแล้วนะฮะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย บริษัท Goodfeel ที่เป็นบริษัทที่รวมทีมงานที่เคยทำโกเอมอนนะนะ เขาก็ทำเกมใหม่ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch มีชื่อว่า Madema no Bakeru ซึ่งภาพรวมเนี่ยมันก็คือโกเอมอนยุคใหม่เลยดูดีเลยทีเดียวนะฮะ แถมหลายคนก็บอกว่าสนุกด้วยนะ เพราะงั้นใครที่คิดถึงโกเอมอนเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะ ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันเนี่ยก็เพิ่งมาเห็นตอนหาข้อมูลนี่แหละ เดี๋ยวจะไปซื้อมาเล่นเลย โอเคครับ ก็เออจริงๆผมแค่อยากจะลองทำคลิปแนวนี้ดูนะ คือรู้แหละว่ามันโคตรเฉพาะกลุ่มมากๆอ่ะ แต่แค่อยากจะรู้ว่ามีคนดูเยอะไหม ถ้าเกิดพวกคุณชอบประมาณนี้นะฮะ ผมก็อาจจะหยิบพวกเกมยุคเก่าๆหลายๆเกม หรือพวกแนวเกมมาพูดทรงนี้อีกก็ได้นะ ก็ถ้าเกิดชอบก็ลองโทรมาบอกผมหน่อยนะฮะว่าชอบไหม ขอบคุณครับ